โอ้โห ตีเบาขนาดนี้ กี่วันกี่ปีกี่เดือนกว่าจะตายครับเนี่ย มาเติมเงินกับเจ๊น้ำพัฒนาตัวละครกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเซนีราคาพิเศษ เติมถูกเติมไว เติมปลอดภัยต้องเจ๊น้ำนอกจากนี้ก็ยังมีแพ็คเล็กแพ็คใหญ่แล้วก็คาฟ้าพาสด้วยนะ แพ็คพิเศษก็มีนะครับ ตาม event ต่างๆนะครับ สนใจแล้วก็ไปคลิกที่ลิงก์ด้านล่างกันเลยเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผม thorpido นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง สอง ประเด็นแล้วกันนะครับ อย่างแรกก็คือว่าเมืองใหม่นะครับ Eclage เนี่ยก็จะมี quest กระเป๋าอันนี้มาคล้ายๆกับที่เราเคยทำที่ไลเฮลเซนกับด้วยอย่างครับก็คล้ายๆกันเลยนะครับ อันนี้ก็อย่าลืมมารับ quest แล้วก็ไปทำทุกวันนะครับ อันเนี้ยเราจะได้แฟชั่นฟรีนะครับ ซึ่ง status ก็ใช้ได้นะ เห็นไหมมีตัวโคตีคนด้วยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เอามาฝากสมุดได้ status เพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าต้องทำให้ครบก่อนนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมทำให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็จริงๆ quest เนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ มารับที่กระเป๋าอันนี้นะครับ แล้วมันก็จะให้เดิน quest ซึ่งมันก็จะวนเวียนอยู่แบบรอบๆนี้แหละครับ ในเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ แล้วก็ทำกันได้นะครับ คุยไปคุยมาเดินไปเดินมาอะไรเงี้ย บางคนแบบขี้เกียจเดินก็อาจจะวิ่งก็ได้นะครับ เออเฮ้ยเมื่อกี้มันมีอะไรโผล่มาแวบๆวะ <laughs> จะเป็น quest ลับ quest ลับนะครับ เออ จะมี quest ลับซ่อนอยู่นะ คุณคุณว่าเหมือนจะมีนะ แต่ผมผมจำไม่ได้แล้ว มันหลายปีมาแล้ว โอ้ แล้วนี่มันก็ warp มานี้ให้เลยนะครับ ถ้าใครเล่นในคอมก็กด F รัวๆได้ แต่บางทีมันจะมีแบบให้ตอบคำถามอะไรเงี้ย อาจจะต้องตั้งสตินิดนึง บางทีมันไม่ได้อ่านบนตลอดอะไรเงี้ยครับโอเคปึ๊บ quest หนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะบาง quest ก็อาจจะ สิบ นาทีแบบนานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยบาง quest ก็ให้ถ่ายรูปเลยครับ บาง quest ก็จะมีให้ตีมอนด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเสร็จไป quest หนึ่งละ คือถ้ามันให้ไปที่เอ่อสิงระมาสเตอร์นะครับ ก็คือว่าโอเค จบแล้วก็มาส่ง quest ได้นะครับ หรือจะเดินจบสอง quest แล้วก็มาส่งทีเดียวก็ได้เหมือนกันนี่นะครับ ทีนี้มันจะได้แบบว่าคะแนนในการที่จะไปปลดตัวแฟชั่นนะครับ มันจะมีแบบว่าไม่ใช่แฟชั่นสิเฟอร์นิเจอร์นะครับ มันจะมีร้านเอ่อน่าจะเป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์อยู่เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยซึ่งถ้าเราปลดทำ quest ไปแล้วปลดไปเนี่ย เราสามารถที่จะมาซื้อแปลนพวกนี้นะครับ แล้วก็ craft เออมันก็จะปลด status สมุดอะไรต่างๆด้วยนะ อันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับผมแล้วก็ใช้ขยะนะ ที่ drop จาก map รอบๆนี้นะครับบางคนก็ farm Moonlight อะไรเงี้ยหรือว่า farm ตัวอื่นเนี่ยมันอาจจะมี นี่ผมสงสัยนี้ว่ะ มันคือ Mysterious Egg quest อะไรวะผมขอกดดูหน่อยนะ สงสัยมาก โอ้ ก็จะมีเจ้า จะเรียกว่าเป็นยุงหรืออะไร เป็นมังกรน้อยอย่างเงี้ยเหรอ เป็นมังกรน้อย ตึกตึก อ่ะฮะ อ่ะเดี๋ยวทำ quest นี้ก่อนแล้วกัน ระหว่างฟังมันบ่น แล้วก็เห็นมันมีจุดม่วงๆด้วยป่ะ อ๋อจุดม่วงๆก็คือมันจะไปโผล่ ที่อื่นอย่างเงี้ยเหรอตึ้งอ๋อ โอเคเป็นไว้ warp warp นะครับ ประตู warp ครับทำให้เราไม่ต้องขี้เกียจเดินอย่างเงี้ยใช่ไหม ทำให้เราเดินได้เร็วขึ้นเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น ประหยัดเวลามากครับ อ่านี่ให้ไป Time Garden นะครับ แต่ว่าจริงๆมันเดินเข้านี้ก็ได้นะ แต่อันนี้มันไปคาฟ้าดีกว่า warp ไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ย ไป อันนี้ก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ อันนี้มันก็ให้หาโน้ตบุ๊ก หาสมุดนะ มีบอสใหม่นะยังไม่เคยตีเหมือนกัน น่าจะต้องมาเป็นตีอ่ะ ผมลองไปตีแล้วแป๊บเดียวมันวูบเลยแบบไม่ไหวจริง แรงมาก skill มันน่าจะเป็นเวทด้วย พารามัน เจอเวทมันยืนไม่ค่อยได้ อาชีพอื่นก็ไม่น่าจะยืนได้เหมือนกัน อ่ะโอเคก็น่าจะจบละสอง quest นี้นะครับ ปั๊บนี่อันนี้มันก็จะบอกว่าเออเรา เหมือนกับปลดเลเวลไปอีกหนึ่งขั้นนะครับเนี่ยเราก็เดินมาตรงนี้ได้นะครับ นี่ เอ็น พี ซี นะครับตัวนี้นะ นะมันก็จะปลดไอ้ที่เมื่อกี้ที่มันล็อกอยู่นะครับเนี่ยนี่เราก็ craft มาเพิ่มเลือดเพิ่ม defense อะไรอย่างนี้ได้นะครับ เนี่ยสาย sup เนี่ยเห็นแล้วก็น่าจะชอบนะ โอเค ต่อมานะครับพูดถึงอ่า Adventure Log นะหรือว่า Pass Kafra นั่นเองนะครับตัว Pass Kafra เนี่ยก็เขาอัปเกรดมาใหม่นะครับราคาเดิมเนาะแต่ว่าของข้างในเนี่ยเขาบอกว่ามันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเนาะแต่ก่อนที่จะไปดูของที่มันมูลค่าเพิ่มขึ้นเดี๋ยวผมจะพูดถึงตัวแฟชั่นที่มันมาด้วยก่อนนะครับอันแรกจะเป็นตัวนี้นะครับก็คือ Wind Charms นะครับอันนี้ก็คือตีเผา Form Rate แล้วก็ลด damage จากเผา Form Rate ลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากได้ เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค นะครับ แล้วก็ต่อมาอันนี้เลยนะครับอันนี้ของดีมากนะก็คือหลังหลับเขาเรียกว่าหลังหลับนะครับเพราะว่า มันนอกจากจะได้ตีทุบเผาแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย เวลาที่คุณทำ damage ใส่เป้าหมายนะครับที่เลือดมากกว่าคุณนะครับ มันจะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายหลับ สาม วิ แต่ว่าเป้าหมายเดิมเนี่ยก็จะไม่ติดหลับอีกภายใน สิบ วินะครับ เออ มันก็จะมีแบบ cooldown นิดนึง แล้วก็หลับแล้วเนี่ยเรายังทำ damage ใส่ตัวที่มันหลับได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเจอคนที่เลือดมากกว่าคุณนะ โอ้โห แล้วคุณใส่หลังอันนี้นะ หลังหลับนะครับ โอ้โห นี่อาจจะหลับกันได้นะฮะ เออ อันนี้เนี่ยฝากได้เลือด แปดสิบ ด้วยนะครับ อันนี้ผมว่าใช้ใน war น่าจะดีนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีการ์ดที่ เอ่อ สามารถที่จะป้องกันสถานะหลับได้เหมือนกันนะฮะ เอ่อ มันจะเป็น เดี๋ยวนะ กันสถานะหลับ มันจะมี รู้สึกจะเป็น Nightmare มั้งถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะ เนี่ย Nightmare ใส่ส่วนหมวกนะครับ มันก็จะทำให้เราไม่หลับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือไกเอิร์ธนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนเกาะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะแบบ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เวลาที่คุณโดนโจมตี มันจะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายเนี่ยหลับ สาม วิ นะครับ อันนี้ก็จริงๆใส่ combo กับ ไอ้หลังหลับก็ได้นะพูดถึง แต่ว่าอันนั้นมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนาะ แต่ว่ามันจะกลับข้างกันก็คือไอ้หลังหลับเมื่อกี้คือคุณโจมตีเป้าหมายมันจะหลับ แต่เนี่ยถ้าคุณโดนไง ไอ้คนที่มันโจมตีใส่คุณน่ะ มันก็จะหลับแทนนะครับ เออ อันนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่า status จากไอ้การ์ด เอ่อ Red Tail อันนี้เนี่ย พอโจมตีแล้วมันจะตื่นหรือเปล่าแต่หลังหลับมันเขียนไว้ชัดเจนว่าถ้าเกิดว่าหลับ จากการโจมตีเนาะ มันก็จะสามารถโจมตีเป้าหมายที่หลับได้โดยที่เป้าหมายไม่ตื่นนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง แนวทางละกันสำหรับ คนที่ไปเล่น พี วี พี หรืออะไรเงี้ยนะครับก็ อาจจะต้องติด Nightmare ไปหน่อยนะครับไม่งั้นอาจจะหลับได้ นะครับ เอาละมาดูของรางวัลนะครับที่มันเพิ่มขึ้นมาในตัว Kafra Pass กันดีกว่านะ อันแรกเลยนะครับก็คือ อ่ามันจะมี อันนี้ขึ้นมานะผมไม่แน่ใจว่าก่อนอันนี้มันไม่มีหรือเปล่านะครับ แต่เนี้ยเหมือนเหมือนเพิ่งจะเพิ่มเข้ามานะครับก็คือว่าหนึ่งคุณจะได้เงิน ห้าแสน นะ แล้วก็สุ่มนะครับ Watcher ในการตีบวกซึ่งในนี้จะมีตีบวกหมวกบวกสิบห้าอยู่ด้วย My goodness นะครับผมโอ้โหอันนี้ดีมากเลยนะ มีบวกสิบสองด้วยนะครับมีบวกสิบนะครับคือพวกนี้ตีหมวกฝั่ง ที่เป็นหมวกหมดเลยเนาะ เนี่ยนะครับ สามารถที่จะใช้ตีบวกหมวกได้นะครับผม แต่ว่าจะต้องเป็นหมวกที่มันเป็น flare ที่ไม่สามารถจะขายได้นะ non tradable ก็คือต้องเป็นหมวกที่ไม่สามารถซื้อขายใน exchange ได้นะครับอ่ะอย่างเช่นคุณบอกเฮ้ยคุณจะเอามาตีเนี่ยหน้ากาก พี โอ เนี่ยไม่ได้ เพราะว่าหน้ากาก พี โอ มันซื้อขายได้นะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้ หรืออ่ะอย่างเงี้ยไอตัว ไอซ์ อันนี้ก็ซื้อขายได้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คุณก็ควรจะเลือกดีๆนะครับ ว่าจะใช้ flare อันไหนที่จะมาบวก สิบห้า นะครับ ก็อาจจะต้องเป็นอันที่แบบเราใช้กันยาวๆอ่ะเนาะโอเค มาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับ น่าจะเป็นอันนี้นะครับผม มาดูซิว่าผมจะได้อะไร three two one go ไป จึ๊ก จึ๊ก โอ้โห ได้บวกแปดเฮ้ย ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้บวกแปดนะ ก็มันไม่สามารถเอามาใช้กับอันนี้ได้แน่นอนนะครับผม เนี่ยก็จะใช้ได้กับพวก flare ที่มันซื้อขายไม่ได้นั่นเองนะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้อันไหนยาวๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวค่อยมาคิดแล้วกันนะ โอเค ต่อมานะครับสิ่งที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ก็คือว่า อันนี้น่าจะเหมือนเดิมนะ แต่อันนี้ผมอธิบายเพิ่มนิดนึงแล้วกันเผื่อใครอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ตัว Kafra Passion Gift Box เนี่ย คือเวลาที่คุณเปิดเนี่ย คุณจะได้ หนึ่งจุดหก เอ็ม อยู่แล้วนะครับ และมีโอกาส ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะสุ่ม Kafra Passion Stamp พวกนี้นะครับ Kafra Passion Stamp พวกนี้ราคาก็สูงอยู่นะ เอาจริงนะครับ Kafra Passion Stamp เนี่ย ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย เก็บครบ เจ็ด อันนะโหแต่ละอันมันแพงมากเลยว่ะ อันนี้ ร้อย เอ็ม โหอันนี้ สองร้อยห้าสิบแปด เอ็ม คือได้มาอันหนึ่งนี่ก็คือรวยเลยป่ะ เออ แม่งพลิกชีวิตยาจกได้เลยอะแต่ว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ มาดูกันว่าผมจะได้อันไหน แต่อันที่สองรู้สึกทำไมมันถูกจังอะมันออกง่ายเหรอ เจ็ดสิบหก เอ็ม เอง อันที่สาม สองร้อยกว่า เอ็ม ใช่ป่ะ อันที่สี่ สองร้อยกว่า เอ็ม เหมือนกัน อันที่ห้า ก็สองร้อยกว่า เอ็ม อันที่หก อันที่หกก็สองร้อยกว่า เอ็ม อันที่เจ็ดก็สอง อันที่เจ็ดร้อย เอ็ม อ๋อ อ่ะ อันที่เจ็ดกับอันที่สองเนี่ยคือ ราคาแม่งถูก แต่อันอื่นเนี่ยคือสองร้อยกว่า เอ็ม หมดเลย เพราะฉะนั้นขออะไรก็ได้ แต่ก็มีโอกาสที่จะไม่ได้เหมือนกัน เพราะมันแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ มาดูกันสิว่าจะได้อะไรนะฮะ อ่ะทีนี้เผื่อใครไม่ทราบนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงว่าไอ้พวกนี้มันเอาไปแลกอะไรนะครับผม three two one go ชุด ได้ไหม โอ้โห เหงา อ่ะเดี๋ยวไปพอนเทล่ากันดีกว่า เอาละครับที่กลางพอนเทล่านะครับ คุณจะเห็นว่ามันมีมังกรที่เท่อันนี้อยู่นะครับ ซึ่งมังกรอันนี้แหละนะครับ พอคุณครบสแตมป์เจ็ดอันนะฮะ คุณก็สามารถที่จะเอามาแลก อันนี้ได้นะครับผม นี่นะครับเป็นมังกรนะครับ อัลฟาเจ็ดอันผสมเป็นนี่หัวใจอันนี้นะครับผม แล้วก็เอามาแลกอันนี้ได้ โคตร limited edition เลยนะครับผม นี่สุดยอดจริง แต่จริงๆเหมือนมันโหลดอยู่นะ อ่ะโอเค ช่างมัน กลับไปที่ของรางวัลนะครับ ยังไม่จบนะฮะ ก็ที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มก็จะมีของรางวัลเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะ แล้วก็ อ่า อันนี้น่าจะน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือจะเป็นอันนี้นะครับ ตัว Refine Choice อันนี้คือคุณเลือกได้ว่าจะเอาโอลิหรือจะเอาอีลูนะครับ แต่ของเดิมเหมือนมันจะ fix มาเลยว่าเป็นโอลิเป็นอีลูอะไรเงี้ย อันนี้แต่อันนี้คือแล้วแต่เรานะครับ เราก็เอามาเลือกได้นะครับ เนี่ยซึ่งโหได้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ จะมีอันนี้ด้วยก็คือ มันจะเป็นกล่องที่คุณสามารถจะเลือกได้เลยนะครับ ว่าคุณจะเอา เอ่อที่เป็นเกราะเป็นอาวุธ เป็นโล่ เป็นผ้าคลุม เป็นรองเท้า เป็นประดับนะ อันนี้คือเรามาเลือกได้เลยนะครับ ตัวตัวนี้มันไม่ได้ fix แล้วว่า มันจะต้องเป็นอะไรนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ คือเราขาดอะไรเนี่ย เราก็เออไปแลกอันนั้นมาเติมได้นั่นเอง นะครับ โอเค ต่อมานะครับผม ก็จะมี Eden Coin เนาะ ของรางวัลอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะเหมือนเหมือนเดิมแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นเอ่อ Kafra Adventure ตัวที่เป็น Ghost Custom อันนี้เนี่ยก็คือจะได้มากขึ้นนะครับ ได้ทั้งแบบ Playing Card เหรียญแมวเฟืองนะครับ Mercury Gift อันนี้จะได้ Contribution เอาไปอัพเฟืองเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Memory Crystal Block Core หนึ่งอันนะก็ที่อัพเอฟีเจอร์ความทรงจำนั่นเองนะครับ และอื่นอีกมากมายนะครับ นี่แล้วก็สำหรับของเดือนมิถุนายนนี้นะครับ แฟชั่น จะเป็นนี่เลยนะครับ Disciple of Flame นะครับ Disciple คือลูกศิษย์นะลูกศิษย์ของเทพเจ้าไฟอะไรเงี้ยนะโอ้เป็นไง ชุดอย่างเท่ไอ้นี้สีแดงแต่เข้ามาดูเป็นสีน้ำเงินนะ เออ นี่ผมงงมากนะฮะ เปลี่ยนสีได้ปะวะ น่าจะเปลี่ยน เปลี่ยนไม่ได้อีกนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นชุดผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงเป็น Scentless Scentless นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเติมมาถึง สมมติถ้าเราปลดสอง สองแถวนี้แล้วก็มาถึงเลเวลห้าสิบอะผมว่าสุ่มการ์ดบอลได้อีกใบหนึ่งด้วยเนี่ย โอเค อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับของ Kafra Adventure Log นะครับเผื่อใครอาจจะ ยังไม่ทราบตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวคนจะงงว่าโอลิอีลูหายไปไหนนะครับผมก็เนี่ยมันจะมีกล่องนะครับ เราก็ มาเลือก ได้นะครับอย่างเงี้ยผมมีร้อยอันนะ ผมจะเอาโอลิเท่าไหร่อีลูเท่าไหร่เงี้ยก็เลือกได้เลยนะครับผม โอเค ก็ ลาไปแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ